สวัสดีค่ะ เมนูตับไก่ เครื่องในไก่ ผัดดอกหอม มาพร้อมกับเคล็ดลับวิธีดับกลิ่นคาว เริ่มทำกันค่ะ เครื่องในไก่ค่ะ หั่นกึ๋นไก่บางๆ และหั่นตับไก่พอดีคำ ใส่เกลือลงไปคลุกเคล้าเบาๆ ให้ทั่ว ล้างน้ำสองถึงสามรอบ ล้างผ่านน้ำอีกหนึ่งรอบ น้ำมันพืช ตั้งไฟให้ร้อน ผัดเทียมสับ ผัดจนเหลืองหอม ตักแบ่งออกมาครึ่งหนึ่งไว้โรยหน้า เครื่องในไก่ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ถ้าแห้งเกินไป ก็เติมน้ำสะอาดได้ค่ะ ดอกหอม ตามด้วยพริก ตักใส่จาน โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียว จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อไม่พลาดเมนูใหม่ๆ และกดแชร์ ส่งต่อให้กับคนที่เราปรารถนาดี ได้พบกันใหม่คลิปหน้า แต่ละวันนี้อัญญาขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย อัญญาเวิลด์